สวัสดีค่ะ พบกันเช่นเคยนะคะ กับครัวบ้านนาอาหารอร่อยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ คุณแม่ก็จะพาเพื่อนๆมาทำมะม่วงดองค่ะ พร้อมเคล็ดลับในการทำมะม่วงยังไงให้กรอบหวานอร่อย สามารถเก็บไว้ทานได้เป็นปีนะคะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมแล้วก็วิธีการทำกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ คุณแม่ก็จะพาเพื่อนๆมาทำเมนูถนอมอาหารเป็นมะม่วงดองนะคะเพื่อนๆ ส่วนผสมของเรานะคะก็จะมีมะม่วงค่ะ วันนี้คุณแม่ใช้เป็นมะม่วงแก้วนะคะ เพราะว่ามะม่วงแก้วของเขาจะมีลักษณะเป็นเนื้อแข็งเนื้อเยอะนะคะ เหมาะสำหรับการดองที่สุดนะคะ เพื่อนๆจะใช้เป็นมะม่วงอื่นก็ได้ค่ะ ตามความชอบเลยนะคะ นี่นะคะเลือกลูกที่แก่จัดนะคะ ไม่แตกไม่เน่า ต่อไปนะคะก็จะเป็นน้ำค่ะ เป็นน้ำเปล่านะคะ น้ำที่ใช้นะคะ คุณแม่ก็จะใช้เป็น น้ำบ่อ น้ำบาดาล น้ำประปานะคะ เนี่ยค่ะ ใช้ได้สามารถดองได้เลย ถ้าเป็นน้ำฝนคือไม่สามารถที่จะดองได้นะคะ เพราะเขาจะทำให้เนื้อมะม่วงของเราเละแล้วก็ไม่อร่อยนะคะ ต่อไปค่ะก็จะเป็นหัวเชื้อค่ะ หัวเชื้อสำหรับดองผลไม้ทั่วไปค่ะ สามารถดองได้หลายชนิดนะคะ เช่น มะม่วง มะยม มะดัน มะกอก กระท้อนอย่างเงี้ยค่ะ สามารถดองได้เช่นกันค่ะ อันนี้คุณแม่ซื้อมาที่ร้านเบเกอรี่นะคะ ที่เขามีขายพวกผงชาไทยอะไรอย่างนี้ค่ะ แล้วก็มีแก้วสำหรับใส่น้ำอะไรอย่างนี้ค่ะ เป็นร้านเบเกอรี่นะคะ ก็ไปถามเขาค่ะว่าซื้อหัวเชื้อนะคะสำหรับดองมะม่วงนะคะ เนี่ยค่ะ ซื้อมาถุงราคา 40 บาทค่ะเพื่อนๆ เขาก็จะมีแถม สีผสมอาหารด้วยนะคะ แต่รอบนี้ไม่มีแถมมา คุณแม่ก็เลยซื้อแยกต่างหากค่ะ ปกติที่เคยซื้อเขาจะมีแถมนะคะ วันนี้คุณแม่จะดองมะม่วงอยู่ที่ 2 กิโล น้ำที่ใช้ก็คือ 2 ลิตรนะคะ เพื่อนๆ น้ำที่ใช้คือ 2 ลิตร มะม่วง 2 กิโลนะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะ คุณแม่ก็จะ ตักหัวเชื้อลงไปค่ะ ตักใส่อยู่ที่ 4 ช้อนโต๊ะพูนนะคะ สำหรับน้ำที่เรานำมาใช้นะคะ วันนี้ก็จะเป็นน้ำบาดาลนะคะ ไม่จำเป็นต้องนำไปต้มก่อนค่ะ ตักออกมานำมาใช้ได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะ คุณแม่ก็จะคนให้ละลายค่ะ ค่ะพอหัวเชื้อของเราเริ่มละลายนะคะ ต่อไปค่ะคุณแม่ก็จะทยอยใส่สีผสมอาหารลงไปนะคะ วันนี้คุณแม่ใช้สีเหลืองไข่นะคะ ปรับสีได้ตามความชอบนะคะ ใส่สีผสมอาหารลงไปเพื่อให้มะม่วงของเรามีสีสวยน่ารับประทานค่ะ พอเราได้สีตามที่เราต้องการแล้วเราก็พอนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะนำมะม่วงไปเรียงใส่ในไหกันค่ะ ค่ะสำหรับการดองมะม่วงใส่ในไหจะทำให้ มีกลิ่นหอมนะคะ มีกลิ่นหอม ถ้าสมมุติว่าเพื่อนๆท่านใดดองใส่ในกระปุกเขาก็จะมีกลิ่นพลาสติกทำให้มะม่วงของเราไม่อร่อยนะคะ ค่ะคุณแม่ก็เรียงมะม่วงใส่ในไหเสร็จแล้ว ต่อไปคุณแม่ก็จะนำน้ำที่เราละลายเมื่อกี้นะคะ เทลงไปในไหเลยค่ะ ใส่ให้ท่วมมะม่วงเลยนะคะ ค่ะก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ ต่อไปนะคะ คุณแม่ก็จะนำฝามาปิดค่ะ วันนี้คุณแม่ใช้ถุงพลาสติกซ้อนกัน2ใบนะคะ ปิดไว้แล้วก็เอายางรัดให้แน่นนะคะ เพื่อไม่ให้อากาศเข้านะคะ จากนี้คุณแม่ก็จะใช้เวลาดองอยู่ที่1เดือนนะคะ เพราะว่ามะม่วงเขาเป็นลูกที่ใหญ่ก็จะใช้เวลาดองนานไม่เหมือนผลไม้ทั่วไปนะคะ อย่างเช่นพุทรามะยมอย่างเงี้ยก็จะใช้เวลาดองแค่7วันก็สามารถนำมารับประทานได้ แต่มะม่วงจะใช้เวลาดองอยู่ที่1เดือนขึ้นไปนะคะ นี่ค่ะก็เป็นเสร็จเรียบร้อยค่ะสำหรับเมนูถนอมอาหารนะคะ ที่ทำง่ายมากเพื่อนๆก็ลองไปทำทานดูนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป สำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ